วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ถึงแม้ว่าการแข่งขัน CV ลีกสนาม 2 ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพจะเสร็จสิ้นภารกิจกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าความประทับใจโมเมนต์ความประทับใจของทีมชาติต่างๆ ยังคงมีมาให้เห็นเรื่อยๆครับ เช่นเดียวกับคลิปนี้ที่แอดมินจะมาพูดถึงของขวัญของที่ระลึกจากเจ้าภาพก็คือเชียงใหม่ไทยแลนด์ของเรา ของขวัญของที่ระลึกชิ้นนี้น่าจะทำเอาสาวๆทีมต่างๆ จากอาเซียน ประทับใจหรือว่าปลื้มกันไม่น้อยเลยแหละครับ ก็คือกางเกงช้างนั่นเองครับ ถือว่าเป็นกางเกงยอดนิยมที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วสำหรับนักท่องเที่ยวต้องมี สาวๆผู้เล่นอินโดคนกางดูกางเกงเลยครับว่าเป็นอย่างไรเธอก็จ้องมองด้วยความปลื้มปริ่มเลย เป็นกางเกงลายช้างเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศไทยของเราสวยงามงดงามจริงๆครับ นอกจากนี้สาวๆคนอื่นๆ ต้องบอกเลยว่าถือกางเกงช้างกันไม่วางเลยครับ อย่างผู้เล่นอินโดนีเซียท่านนี้ก็มีการเข้ามาทักทายพูดคุยกับผู้แล้วก็ถือกางเกงช้างในมือด้วย น่ารักมากๆเลยครับ นี่แหละครับความน่าประทับใจกับการเป็นเจ้าภาพของไทยเรา ต้องบอกเลยว่าเชียงใหม่ถือว่าเป็นเจ้าภาพได้อย่างดีเลยครับ สนามการแข่งขันต่างๆ ดูจากการถ่ายทอดสดแล้วไม่ธรรมดาเลยครับ สุดยอดครับไทย